ไม่ต้องมองหน้ากูหรอกอีตัวใหญ่สายสว่าง
ทำไมอ่ะ
รักกูจังเลย กะวันหยุดอุ้ยเธอ เราไปหาเดินห้างกัน กูกะว่าพากูไปเดินห้างนี่กูต้องได้กินของอร่อยแน่ๆต้องพาไปซื้อของไปกินของอร่อย โถไว้ พากูไปกินได้แค่ขนมจีนแล้วก็กลับ นี่เรื่องที่หนึ่งเพื่อนกูฝากมา
มีฝากกันด้วย
เรื่องที่สองกูจัดให้ แม่ กับเพื่อนกับฝูงนี่ยังไงก็ได้ หน้าใหญ่ใจถึง ที่กับกูนี่อีเวนแค่อากาศร้อนแม่งก็โทษกูมึงเป็นอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
กูเป็นที่ผ้าอาทิตย์นี่จะไม่สันเสกร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวได้ ไม่ได้มาดีลงที่กู แหมกูแสดงออกความรักก็ทำมันไม่สนใจ พอกูเฉยมึงก็ถามว่ากูไม่รักเป็นบ้าอะไร
อันนี้เรื่องของมึงเหรอ
เรื่องของเพื่อนกู
อ้าว
กูโบ๊ะให้
สรุป สรุปแล้วความในใจใครวะ
เออชีวิตของอีแม่นม แมงลูกฉีดวัคซีนร้องไห้จะเป็นจะตายกดพ่อกดแม่มันไปนั่งดินเนอร์กัน มีความสุขกันมากมั้งใต้แสงเทียนน่ะ กู ชีวิตพวกมึงมันสว่างไสวกูมันมืดลงมืดลง
และชีวิต
ขนาดนี้แล้ว เล่นขนาดนี้แล้ว
ทำไม
ใครใครจะกล้าเอากูทำเมีย